พบกันอีกแล้วครับ เมนูเด็ดวันนี้อร่อยอร่อย เชิญติดตามชมเลยครับ กระชายครึ่งถ้วย กระเทียมครึ่งถ้วย ที่ขาดไม่ได้คือพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลือง แล้วก็ใบมะกรูด ตำนะครับตำไม่ต้องละเอียดนะครับตำหยาบๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดเครื่องอีกทีนึง ตำอุ๊ยแหมกระเด็นไปหน่อย ครับตำไม่ต้องมากเนี่ยตำหยาบๆขอให้กลิ่นกระชายมันออกหอมๆครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องนะครับที่ตำไว้ น้ำราดซอสเมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้สักเดี๋ยวนะครับแล้วเดี๋ยวมาทำการทอดกุ้งกัน ครับกุ้งก็ประมาณ20 ตัวโลตัดหนวดออกแล้วก็ผ่ากลางนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ กุ้งซอสกระชาย